สวัสดีค่ะไลออนสปนาโชคชัยธนพรนะคะสมุทรสองไลออนนาเกลวัทยาค่ะวันนี้รายการสปนาวารายตี้จะมาพูดถึงเรื่องโครคภัยไข้เจ็บนะคะที่ติดอันดับของเมืองไทยเลยค่ะโรคนี้คือโรคมะเร็งค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติยง,งจากแขกรับเกียรตินะคะ,ออคะผมไลออนพิเชษสงศักดิกรนะฮะเป็นอดีตผู้ว่าการไลออนภาคส๊ 310e ปัจจุบันก็รับหน้าที่บรรณาธิการวรารสารเสียงสิงโตนะครับแล้ววันนี้ก็ได้เรียนเชิญดรมูฟงเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของโรคมะเมร็งซึ่งการบำบัดโดยรักษาโดยใช้ความเย็นเนี่ยนะซึ่งผมือก็จะนำไปลงในวรารสารเสียงสิงโตในเล่มต่อไปนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะคะคือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะท่านเป็นธรรมประธานของลุงไปปานรับสารรคมะเร็งเฉพาะทางฟูต้าบวางโจ๊กครับต้องเติมมูฟเฟิลกันสตาจารย์มูฟเอิอค่ะท่านเป็นศาสตราจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลที่บวงโจใช่ไหมคะรักษาโรคมะเร็งเลยสิเรียกว่าโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งเฉพาะ

จริงๆแนละ้วทุกคนของเราก็มียินบัดแรงอยู่ไม่ว่าปัง,ปงคุณน่ะสมมติว่ายังแก่ยวกับมันปัจจัยภายนอกครับปัจจัยภายนอกก็คือว่าสิ่งแวดล้องแล้วก็ปังคุณก็สุขหรือีปล่าแล้วก็กินอาหารที่ไม่ถูกต้องครับยังก็ยังมีปัจจัยสําคัญก็คือปัจจัยภายในครับทุกคุณก็มีปังคุณก็มาจากทางกรรมพันธุ์มียินที่ผิดพ้าที่สมสมติว่าอย่างแม่จมโลกนะครับกับที่เกิดรอมบาดแรงครับ 那么我们跟普通医院的治疗方式什么特殊之处？什么、呃、不同之处？普通医院的治疗主要是用手术、放疗和化疗。当然，我们医院也采用手术、放疗、化疗这种方法。但是我们医院的特色不仅仅是手术、放疗和化疗。那么我们主要采用的是现代的一些技术与一些传统技术的结合。 那么，另外就是把各种新的科学技术的组合，那么使它结合起来，取得更好的治疗效果。那么，我们的技术里面主要的是，一个是冷冻消融肿瘤，第二个是介入和纳米介入治疗肿瘤，呃，第三个就是免疫治疗。呃，考考隆巴考隆巴班老呢，在整个隆巴班托派，就可话，考隆巴老约玛比，干采散。 แล้วก็การผ่าตาัดการให้คีโมก็ยังมีวิธีการรักษาหลากหลายครับอย่างเช่นว่าผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่ผ่าต,าตัดได้ไม่สามารถที่ฉายแสงแล้วก็คีโมก็ล้มเหลวก็ยังมีเลือยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งครับของโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าใช้แต่วิธีการรักษาแบบเดิมๆครับจะไม่ให้ผู้ใา้พยายามมาใช้ค้นหาวิธีการรักษาที่ไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึกเจ็บปวดทรมานครับอย่างเช่นเรามีเทคโนโลยีชั้นสองก็คือว่าเรียกว่า,เ,าเทคโนโลยีอันดับหนึ่งก็คือว่าใช้ การผ่าตัดด้วยความเยน็นแล้วก็ข้อ2อก็คือว่ามีการคีมการให้คีโมเฉพาะจุดจะมีใหม่เหยี่ยบก็คือว่าคีโมแบบนานโนแบบจับนานโนด้วยเรียกว่านานโนคีโมรครับแต่ข้อ3ก็ยังใช้ว่าแบบข้อ4ก็ใช้รักษาแบบผ่านูุิคุ้มการครับพันเซล์ภูมิพุ้มการครับเรียกว่า CIC อครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาแบบทางเลือกใหม่เลยใช่ไหมคะ 然呃การรักษาแบบใช้ผ่าตัดด้วยความเ我们这种新技术，冷冻治疗新技术有没有得过什么机构的认证？有没有有没有得到他们的认证的证书？说这种可靠度有多少？度？冷冻治疗其实有一百年的历史了，但是现代的冷冻治疗应该说只有十多年的时间。 那么冷冻治疗肿瘤的消融技术，其实最早设备是由美国人发明的。那么美国的食品药品管理局，也就是 FDA，那么在一九九八年，那么就审批通过了，使得这个我们的冷冻技术用于治疗癌症病人。当时主要局限于治疗前列腺癌和肾癌。 จริงๆเนี่ยใช้การผ่าตัดด้วยความเย็ม,มารักษาล็อลกล็อกมันุยนเหล่านี่มีประวัติศาสตร์นานกว่าร้อยกว่าปีแล้วครับแต่จริงๆที่พัฒนาขึ้นมาก็ประมาณไม่เสร็จปีที่ผ่านมานะครับวิชาการเนี่ยได้รับการรับรองจากอ,องค์งรกรทางวิทยาศาิตรอเมริกาครับตั้งแต่ปีหนึ่งพศ1น8 8ครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเป ที่สำหรับลุงบัา,นานลาเนี่ยใช้ได้กัมะเร็งประมาณสั 30, ก30-34ชนิดอย่างมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งอ่องลูกหม,มากครับประมาณกัวเกือบ30-34ชนิดของมะเร็งที่ปกป่อยนะครับแล้วโรงพยาบาลน,นี้เปิดมานา,านหรือยังคะเขะเจันจะยักัได้เท่่เอรยามัน,มาน,านเปิมได้สั15ปีนะครับของโรงพยาบาลเรานี่ยมีประวัติเนี่ยไม่นานครับสร้างมาสร้างขึ้นมาประมาณสิปีนะครับ 然 <noise> 说，泰国人知道我们医院吗？有没有泰国人去过我们医院治疗？呃，四年多以前我就来过泰国。泰国其实我们有许多病人，这些病人呢，在这四年当中到我们医院去治疗。前几天我们还开了一个这个病人的座谈会，我很高兴地看到我们的。 一些结肠癌肝转移的病人现在已经活了五年了，经过治疗之后，那么我们的胰腺癌病人经过我们治疗，现在已经活两年多还健在。那么胆管细胞癌晚期胆管细胞癌的病人经过治疗，现在还有三年，现在这次都参加会议，所以我非常高兴，也非常激动。 จริงๆแล้วมันตั้งแต่6ปีก่อนนะเพราะมีคนไทยที่เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลเราแหละประมาณ4ปีก่อนอาจารย์ก็มาเมืองไทยมาปล่อยเมืองกานกลับมาเยี่ยมผู้ป่วยเก่าที่เคยรักษาโรงพยาบาลเราเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันที่16เนี่ยมวันที่16มีงานนี้ของโรงพยาบาลเราเคยจัดงานก้ได้งานกัอาจารย์ปีเป็นงานชงสําหรับผู้ป่วยเก่าที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลเราเนี่ยมาชงงกันอาจารย์รู้สึกดีใจมาก ได้เห็นผู้ป่วยเก่าในที่คนรักษาที่โรงพยาบาลเราอีกคุณผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อคุณพพกันตภูงครับของเขาเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไปทําตับทํำปอดแล้วก็ยังอยู่รอดห้าปีครับที่เมืองไทยไม่มีคนทำมะรังสาระย,ยามีผู้ป่วยคุณหนึ่งครับเช่าเช่าคุณโอรวานครับของเขาเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนครับหมอเมืองไทยบอกว่าอยู่ไม่รอดถึง3าเดือนนะเขามาที่ทแรกเขาผ่าตัดที่โรงพยาบาลกอกิเช่บที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วบอกว่ามันติดเส้นใหญ่ที่ไม่สามารถที่ผ่าตัดให้เขาได เก็ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเราใช้คํามผ่า้วยความเอีงครับตอนนี้อยู่มล2สองปีกว่าผู้ป่วยรายนี้ยังอยู่กับยังมีผู้ป่วยคนหนึ่งครับเป็นหมะเร็ง่ที่เท่าน้าทีตักนะครับเขาก็หมอไทยก็รักษาไม่ได้เขาไปรักษาโรงพยาบาลเราต้องอยู่แล้วต้อ้อยู่แล้วสามปีกว่ายังมีชีวิตอยู่ครับครับผมครับเป็นการรักษาทภาพภูมงใจของโรงพยาบาลเราครับดีใจมากเลยนะคะที่ได้แนะนําให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักที่นี่ 但，สำหรับคำถามต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมคงอย他说很多，说他不管他还是观众都很想知道，这种新技术的治疗方式会不会很贵？这种新治疗方法？这种技术呢，本身呢，呃，可能稍微有一点点贵，应该这么讲。但是呢，应该说还是可以承受的，因为我们做一次冷冻治疗大约就是三千美金，做一次冷冻治疗手术。 并不是说非常贵的不能承受เขาบอกว่าราคาคขาบอกวิธีกรารใหม่อย่างเนี้ยก็ราคาก็เปรียบเทียบกับที่วิธีกรารอื่นนะอกจากค้นทาง,พงแพงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แพงมากครับที่เป็นคนไทยเนี้ยประมาณก็ประมาณแสนห้าค,嗯嗯嗯ครับแสนห้าต่อครั้งนะครับค่ะค่ะแล้วเออใช้เวลาในการรักษาเนี่ยค่ะระยะเวลานานหรือเปล่าถ้าส,าสมมติวิธีการรักษาแบบนี้ใช้เวลานานหรือเปล่า 呃，我们这个治疗应该说呢，效果非常好，同时治疗时间也比较短，因为它是相当于一个手术，所以说呢，整个治疗过程大约就是两个多小时就可以完成了。当然做完治疗之后，一般的要恢复四到七天，一个星期左右，病人就可以恢复好。病人在治疗过程中痛苦非常小，治疗之后第二天可以下床活动。 อาจารย์กะี้กล่าวว่าเป็นวิธีการรักษาเ่เป็นวิธีการที่รับการรักษาแบบปักแผลอยู่นะครับสมมติเขาจะใช้แหมบเล็กจิ้ม,มเข้าไปแล้วปล่อยเนี่ยเหมือนที่ใช้เวลาการรักษาสั้นมากกับประมาณใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงครับเขาบอกเป็น,ปนวิธีการที่รักษาผ่าตัดเล็กครับหลังรักษาเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณภายใน,ยนยสามสี่วันแล้วก็สามารถออกจากจากลูปันได้ครับไม่จําเป็นต้องพัาทุลุ่มตามเพราะว่าหลังรักษาเสร็จสิ้นเนี่ยแค่มีแผลเล็กๆรูเล็กๆอยู่ในหน้าท้องสมมติสมมติทำที่ ตัด่อหนั่น mm hmm. ไม่จาเป็นต้องพาที่โรงมยางเหมือนที่ผ่าตัดใหญ่นะต้องใช้เวลาหลายวันสิบวัน2ี่สิบวันนะครับค่ะ,คะก็เป็นข้อมูลที่ดีเลยนะคะแล้วก็มีวิธีการรักษาที่แบบทั้งเลือกใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวไม่ทราบว่าท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าคะอ๋อครับก็ในส่วนผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าสถิติการเพิ่มของออคน ในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะ,ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่จะเชิญดรมูฟงมามาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เพื่อเป็นประโยชน์กับสมาชิกและคนทั่วไปให้รับทราบถึงวิแบบธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยก็ก็ได้เรียนเชิญมาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ,ะติดต่อที่ของเรามีสำนักง,งานอยู่แถวๆลาวครับ เียกว่าที่อยู่6ทับ4องคุงการปัจจิยาคูมิครับธนนสุขคมทัศสวัสด์รับรางกับค่ะหรือดูได้จากด้านล่างนี้เลยนะคะค่ะสำหรับรายการสปันนาวรารตี้วันนี้ก็ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากชาวไรออนและท่านผู้ชมนะคะขอขอบคุณแถบรับรเชิญทั้งสองท่านแล้วก็ขอขอบคุณ รางของเราคือภูสิงนะคะซึ่งเป็นคนจีนค่ะพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากเลยค่ะวันนี้เวลาของเราบดตรงแล้วขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี